gossipบันเทิงสัปดาห์โน้น
นี่
ฮะ
สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้เหรอ
เตรียมตัวนะคะนี่จะไป congratulation กับน้อง
เฮ้ย
win vamp แล้วก็น้อง iang ลูกี้บีบีกับการรับปริญญาของเขา
เขาเขารับกันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เราจะมีภาพบรรยากาศให้ได้ดูกันไง
อ๋อเหรอและ
congrats น้องโนด
ได้เลยนะฮะช่วงนี้ก็รับปริญญากันเยอะเนาะรวมถึงบรรยากาศนะฮะของการซักซ้อมนะฮะคอนเสิร์ต
ค่ะ
Shortchargeshock ที่จะเกิดขึ้น สิบเจ็ด สิงหาคมนี้โอ้โหต้องลองว่าสนุกแน่
ถูกต้องค่ะ
อ่า
หลงกลเธอแล้วทำไง ได้ จะท้อตัวแต่ใจ มันไม่ยอมห่าง หลงกลเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย แม้จะเคยเจ็บ